สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะและขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะสบายดีนะคะ วันนี้ ตาจะทำคลิป คลิปนี้จะทำให้คุณใจฟู ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใจฟูอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ใช้ไพ่อายาทาโร่ในเวอร์ชั่นสีขาวนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตเช็คพลังงานก่อน รักทุกคนอยู่เสมอเลยนะคะ ไม่ว่าทุกๆคนจะเป็นอย่างไร เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด ขอดูพลังงานคน Random นี้กันหน่อย ว้าว 1 เหรียญ ตารู้สึกว่ามันมี บางอย่างที่ คุณรู้สึก อ่อนไหวอะ ความเครียด ความกลัว ในอนาคต การที่คุณกลัวทำแบบครอบครัวคุณจะผิดหวังไหม หรือคุณจะทำให้ใครรู้สึกผิดหวังหรือเปล่า เหมือนกับคุณต่อสู้อะ ตอนเนี้ย คุณต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้กับใครด้วยนะ ต่อสู้กับตัวคุณเองอะ เช่นนะคะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ อยากมีเงินเก็บเยอะกว่านี้ อยากมีความมั่นคงเยอะกว่านี้ อยากเป็นคนใหม่เร็วๆ อยากเปลี่ยนตัวเองเร็วๆอ่ะ สิ่งที่มันจะไปได้เร็วหรือไม่ได้เร็วอะค่ะ มัน เกิดจาก การที่คุณ เอาเขาไปด้วยหรือเปล่า ที่ตาเคยบอกว่าตัวตน เดิมๆของเราอะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี เขาทำให้เรา มาถึงจุดนี้ได้อะ เราก็อย่าทิ้งเขาและเอาเขาไปด้วย มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณพยายามต่อสู้กับความเจ็บปวด ความรู้สึกกลัวหรือสับสนหรือวิตกกังวลน่ะ ของตัวเองอะค่อนข้างแบบ ตลอดเวลา all the time เลยอะสำหรับคน Random นี้นะคะ ตาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คุณค่อนข้างอ่อนไหว เราก็กลัวแบบ นั่นแหละ จะทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจ คุณอาจจะเคยพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งแต่คุณทำไม่ได้ การที่คุณทำไม่สำเร็จอะ มันอาจจะไม่กี่ครั้งอะหรือบางคนก็แค่ครั้งเดียวอะแต่บางคนก็อาจจะไปจมกับความรู้สึกเนี้ย นานไปอะทุกคน ถ้ามันไม่สำเร็จ โอเคเราก็ขอโทษว่ามันไม่สำเร็จนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปต่อไม่ได้ หรือคุณจะสำเร็จในวันข้างหน้าไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้เหมือนคุณจะต้องพักนะ หรือคุณอาจจะพักอยู่ เราก็ยังรู้สึกเครียดหรือคิดมากกับอะไรบางอย่างอยู่ ก็ได้ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย จริงๆนั่นแหละ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปต่อสู้กับใครเลย คุณต้องแค่ต้องต่อสู้กับตัวเอง ขอดูหน่อยค่ะ เป็นห่วงนะ จริง คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะ คุณทำไม่สำเร็จหรอก คุณไปได้ไกลมากกว่านี้ไม่ได้หรอก คุณเครียดอะ คุณพังหรือใดๆ มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคน Random นี้นะคะ ตาขอเป็นกำลังใจให้นะ แต่ตอนนี้วิธีการก็คือว่า คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงอดีตที่มันล่มไม่เป็นท่า แต่มันจบไปละ แต่คุณคิดที่ปัจจุบันน่ะ อย่าไปเอาสิ่งที่ เป็นอดีตที่มันจบไปแล้วมาคิดที่ปัจจุบัน เพราะมันไม่สามารถแก้ไข อะไรได้อีกแล้ว แล้วมันทำให้คุณเสียเวลากับการไปต่อ อันนี้ตาก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆ คราวนี้สำหรับบางคนที่ ไม่ได้คิดถึงอดีตที่ไม่ดี แต่คุณไปเอาอนาคตที่มันยังไม่ถึงเลย นะคะ แต่เอามาคิดวันนี้อ่ะ ทั้งๆที่ตาพูดอยู่เสมอว่า อนาคตของคุณสร้างได้ตั้งแต่ปัจจุบัน มันอาจจะยังไม่เกิดเรื่องไม่ดีก็ได้นะ คุณจะต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่าทุกอย่างอ่ะมันพลิกผัน มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เรื่องที่ไม่ดีคุณก็คิดดีแล้วให้มันเกิดขึ้นดีได้ เหมือน you are possible ใช่ไหม เช่น เขาไปบอกกับ แม่บ้านมี2กลุ่มเนี่ย กลุ่มแรกเขาบอกว่าการออกกำลังกายจะทำให้คุณ การทำงานบ้านจะทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าเป็นการออกกำลังกาย แต่แม่บ้านกลุ่มที่2เขาไม่ได้บอกอะไรเลย คราวนี้หลังผ่านไป1อาทิตย์ เขาก็มามีการเช็คกล้ามเนื้อกลายเป็นว่าแม่บ้านที่เข้าใจว่าการออกกำลังกายอ่ะ มันเป็นการที่การทำงานบ้านมันเป็นการออกกำลังกายนะ เขาก็มีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น พอเขารู้สึกแบบนั้นนะคะ ตากำลังจะบอกว่าความรู้สึกของคุณที่คุณคิดถึงอนาคตอ่ะ มันเป็นความกลัวที่คุณกำลังสร้างขึ้นเองหรือเปล่า เพราะมันยังไม่ถึงเลยอ่ะ เหมือนกับ มีพี่คนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่ตาก็สนิทอ่ะ เพิ่งจะเดือนมกราคม แต่เขาบอกว่า ปีนี้ ไม่ดีเลย แต่เพิ่งจะเดือนมกราคมทุกคน ทุกคนเห็นอะไรปะ ถ้าเราตั้งธงว่าปีนี้ไม่ดีเลย ทั้งที่มันเป็นแค่เดือนแรกอะ ตาบอกเลย มันจะไม่ดีทั้งปี เพราะคุณคิดแบบนั้น คุณเชื่อแบบนั้น มันก็เป็นเช่นนั้นอะ ตาเป็นกำลังใจให้กับพลังงานของคน Random นี้ แล้วตาจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไป คุณจะพังอะไร หรือตัวตนของคุณที่คุณรู้สึกว่าพังทลายอ่ะ มันคืออะไร มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง หรือคุณไม่มีค่า หรือคุณไม่ดี แต่มันหมายความว่า มันโผล่ขึ้นมาหรือมันเกิดขึ้นมา เพื่อให้คุณก้าวข้ามราวไม้กั้น สิ่งเหล่านั้นมันคือไม้กั้นเท่านั้นค่ะ คุณต้องแค่มีแรงแล้วก็โดดข้ามมันให้ได้ มันจะอยู่ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคุณจะขอบคุณมัน เพราะ ความฝันของคุณ ใครดูถูกความฝันของคุณไม่ได้ คุณก็ด้วยเช่นกัน พลังงานของคน Random นี้วันนี้ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างที่จะแบบอาจจะมีความรู้สึกเสียใจผิดหวังกับอะไรบางเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า คลิปนี้จะทำให้คุณใจฟูมากขึ้น จะเป็นเรื่องอะไร ตาแนะนำคน Random นี้นะคะ ถ้าคุณมีหลาน ถ้าคุณมีลูก หรือมีเด็กๆ คุณลองไปใช้เวลาอยู่กับเขาดู ไปแบบ เปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กอายุเท่ากับคนที่คุณเป็นเล่นเลยอะ วางผิดชอบชั่วดี <laughs> หรือวางความดีความไม่ดีลงแล้วก็ไปเล่นเลยทุกคน หรือใครอยากทำอะไรที่ไม่เคยทำมานานแล้ว เต้นร้องเพลง อะไรก็ได้ ลองไปทำดู แต่อยากถามคน Random นี้จังเลยว่า คุณยิ้มครั้งสุดท้ายวันไหนนะ คุณมีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ หรือ คุณมักจะหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลา กับการที่คุณจะต้องหาความสำเร็จ กับการที่คุณจะต้องไขว่คว้าความสำเร็จ แล้วมันเหนื่อย หรือว่ามันอยู่ในช่วงเบิร์นเอาท์หรือท้อเหลือเกิน คุณได้ไปเที่ยวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่นะ หรือปล่อยวาง ชีวิตที่มันหนักอึ้ง เหลือเกิน เมื่อไหร่ คุณเข้มแข็งอยู่แล้ว สิ่งที่คุณทำมาตลอด มันไม่มีจุดไหนเลยที่มันไม่ดีอะค่ะ คุณทั้งอ่อนโยน คุณทั้งใจดี คุณทั้งเข้มแข็ง แล้วคุณก็ทั้งแข็งแกร่ง อยากให้ทุกๆคนชมตัวเองจังเลยว่า ไม่มีใครเก่งไปมากกว่าคุณแล้ว คุณเก่งที่สุดแล้วค่ะ บางครั้งเนี่ย ถ้าต่อสู้เยอะ ถ้าต่อสู้อยู่ แล้วมันเหนื่อย หรือมันไม่มีใครเห็น หรือคุณรู้สึกคาดหวังกับอะไร อาจจะลองที่จะ พักก่อน หรือ ไม่จำเป็นจะต้องเก่ง ตลอดเวลาก็ได้นะ คุณเหนื่อยบ้างก็ได้ คุณพักบ้างก็ได้ คุณจะกรี๊ดก็ได้ คุณจะร้องไห้ก็ได้ คุณจะรู้สึกไม่ดีบ้างก็ได้ เพราะว่าคุณคือมนุษย์อะ แต่อยากเป็นกำลังใจให้กับคน Random นี้มากๆว่า สิ่งที่คุณต่อสู้อยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไร กับตัวเองก็ดี หรือกับเศรษฐกิจ หรือกับสังคมก็ดี แต่อยากให้คุณลองวางมันลงดู แล้วก็ลองไปทำอะไรที่ มันทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกผ่อนคลาย หรือไม่ได้ยึดติดกับปัจจุบันมากจนเกินไป คุณเข้มแข็งแล้วคุณทำมันได้ดีแล้วอ่ะ คุณอ่อนแอบ้างได้ไหมอ่ะ คุณเล่า ใครอยากพิมพ์อะไรเล่ามาแล้วสะดวกเล่าทางคอมเมนต์เนี่ย คุณเล่ามาเลยนะคะ ตาอ่านทุกๆคอมเมนต์อยู่แล้ว บางคอมเมนต์ก็ตอบกลับบ้าง บางคอมเมนต์ไม่ตอบกลับบ้างก็เข้าใจน้องตาด้วยนะคะ แต่ก็พยายามจะตอบให้ครบทุก คอมเมนต์อยู่แล้ว ต่อไปเนี้ย มันอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณอาจจะปล่อย บางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ไหวแล้วอะ มันต้องปล่อยแล้วอะ ไปได้แล้วอะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราอะค่ะ ยังยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ยังปล่อยไม่ได้ มันเหนื่อยอะ คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนั้นอะ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นอะ คุณควรจะมีความสุขในทุกๆวันอะ ไม่ต้องรวยเยอะก็ได้ ไม่ต้องเป็นระดับเศรษฐีก็ได้ แค่คุณมีความสุขในทุกๆวันให้ได้อะค่ะ สุขภาพ เงิน งาน ความรัก ความสัมพันธ์ใดๆอะ ก็จะดีอยู่แล้ว เพราะคุณมีความสุขในทุกวัน แต่ถ้าคน Random นี้บอกตาว่า ไม่เข้าใจคำว่าความสุข จริงๆความสุขมันไม่ได้เกิดจากว่าคุณจะต้องไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมก่อน แล้วคุณถึงจะมีความสุข หรือคุณจะต้องอยู่ในบ้านหลังละ100 ล้านก่อน มันอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆ เช่น มีคนมาบอกคุณว่า ขอให้พี่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ หรือขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ มันอาจจะเท่านี้ก็ได้อะ หรือความสุขของคุณอาจจะเป็นการกินอาหาร ที่อร่อยอร่อยสักมื้อหนึ่งก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวอะไรที่มัน ใหญ่โต คราวนี้สำหรับบางคนที่อยู่ใน สังคมที่ เวลาคุณประสบความสำเร็จ หรือเวลาคุณมีความสุขอะ คนรอบๆข้างคุณมักจะอิจฉาหรือมีการเปรียบเทียบตัวของเขากับคุณ ตาจะบอกว่า ปล่อยเขา หรือถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ toxic คุณอาจจะแบบมันออกมาไม่ได้คุณตามันออกมาไม่ได้น้องตา แต่คุณต้องมีสติรู้เนื้อรู้ตัว เพราะว่า ถ้าคุณไม่มีสติ คุณจะไหลไปตามพลังงานของเขาอะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีสติ คุณจะไม่ร่วมจอย ไปกับการเม้าท์มอยคนอื่น เพราะคุณรู้ว่ามันส่งผลกระทบกับชีวิตของตัวเองอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงในการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ คุณอาจจะหาความสุขจากเรื่องเล็กๆได้เจอ แค่คุณตื่นมามีชีวิต มีลมหายใจ คุณอาจจะมีความสุขแล้วก็ได้ หรือแค่วันนี้คุณเดินได้อะ คุณไปไหนเองก็ได้ มีใครหลายๆคนที่ยังต้องนอนอยู่ติดเตียง หรืออยู่บนรถเข็น ตาไม่ได้เปรียบเทียบให้คุณรู้สึกแย่ แต่ว่าตาอยากให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตของตัวของคุณเองให้มากๆ ในปัจจุบันสิ่งที่คุณมีอ่ะ คุณมีอะไรแล้วคุณมีความสุขแล้วคุณขอบคุณได้บ้าง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปไขว่คว้าความสำเร็จ หรือสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา ตาก็จะบอกว่า แต่ก่อนนะตาก็เป็นนะ เฮ้ย ฉันอยากมีเงินเยอะๆ ฉันอยากสำเร็จอะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ แล้วมันไม่มีความสุขเลยอะ ร่างกายเราไม่ไหวด้วยอะ เหนื่อยล้าหรือพังอะ ตาก็ไม่เอา ถ้าต้องรวยแต่เครียด ไม่มีความสุขในแต่ละวัน ตาก็ไม่เอา ขอแบบเนี้ย ขอแค่เนี้ย ขอที่ได้มาทำงานนี้อยู่กับทุกๆคน ได้ส่งสารให้กับทุกๆคนว่าชีวิตของทุกคนน่ะ มันง่ายขึ้นแน่นอน ถ้าคุณไม่ไปโฟกัสกับคำว่ายากนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อิ่มฟู นุ่มฟู มีความสุขใจฟู แน่นอนค่ะ แล้วหลังจากที่คุณ ปล่อยแล้วนะ เริ่มต้นใหม่ มาเริ่มกันใหม่ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจ ใดๆกับชีวิต ปล่อยได้ปล่อยไปเลย คุณจงเชื่อมั่นและวางใจว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนไม่มีวันทอดทิ้งคุณ ถ้าคุณไม่มีวันทอดทิ้งตัวเอง นะคะ คำนี้อยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้เฉยขนลุก มันก็จริงนะทุกคน ถ้าเราไม่มีวันทอดทิ้งตัวเองอะ ไม่มีอะไรที่จะทอดทิ้งเรา ทุกคนเคยเห็นคนที่แบบ โทษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปะ หรือโทษทุกอย่างเลย อยู่ข้างนอกหมดเลย แต่จริงๆอะ ที่มันดีหรือไม่ดีอะ มันง่ายมากเลย มันไม่ได้อยู่ที่เขา มันอยู่ที่เราอะ เราคิดอะไรอะ เราพูดอะไรอะ นั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่ตาพยายามพูดอยู่ตลอด คราวนี้ คลิปนี้จะทำให้คุณใจฟู ขออีก5ใบ และใต้สำรับจ้า สุดยอด สุดจะว้าว สุดจะยอด ยอดจะสุด กดกระดิ่งนะคะ สมมติว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน คุณก็แค่ต้อง กล้าใช้ใจของคุณในการเดินทาง เดี๋ยวคุณก็จะได้คำตอบ ว่าคุณจะต้องเดินไปทางไหน คราวนี้ตารู้สึกว่า สิ่งที่คุณจะต้อง เริ่มก่อน คุณอาจจะเริ่มไปแล้ว คือข้างใน ถ้าข้างในของคุณจัดระเบียบได้ดี ข้างนอกของคุณจะไม่มีปัญหา หมายถึงในจิตใต้สำนึกในใจของคุณ ความรู้สึกลึกๆของคุณที่ คุณสามารถควบคุมมันได้ จากการที่เราป้อนเข้าไป ป้อนคุณอยากป้อนอะไรตัวเองอะ ให้ป้อนตอนช่วงก่อนจะหลับกับ ตอนที่ตื่น ที่มันสลึมสลืออะ มันอยู่ในคลื่นของ ทีตา ลึกไหม เอาง่ายๆ คุณคิดอะไรก่อนนอนอะ เรื่องนี้คือพูดไปนานมาแล้วนะ เมื่อนานมาแล้ว เวลาทองคำของเราคือช่วงก่อนนอนกับช่วงตื่นนอน ก่อนนอนเรานึกถึงเรื่องที่แย่ หรือเรื่องที่ไม่แย่ ถ้าคุณคิดถึงเรื่องที่แย่ ตื่นขึ้นมาคุณก็ยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่ แล้วคุณก็จะไปดึงดูดแต่เรื่องแย่ๆ แต่ถ้าก่อนนอนคุณคิดถึงเรื่องดีๆ หรือพูดกับตัวเองก่อนนอนในแบบที่เป็นเรื่องดีๆ เรื่องดีๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันตาเห็น เท่ากับเรื่องแย่ๆ เพราะเรารู้สึกมากกว่า แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ มันจะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราพูดอะไรกับตัวเองก่อนนอน เราคิดเรื่องอะไรกับตัวเองก่อนนอนกับตอนตื่นนอนสำคัญที่สุด ตาเลยบอกให้ทุกคนเวลาตื่นนอนมาให้ขอบคุณตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปหยิบมือถือหรือเครียดกับงานวันนี้ หลังจากนั้นให้สั่งจิต เช่นทำงานประจำ วันนี้ทำงานง่ายมากเลยอะ เจ้านายก็แบบดีดีไม่จู้จี้จุกจิกเลย กลับบ้านตรงเวลาสุดยอดเลย ทั้งๆที่ตอนที่คุณสั่งจิตตอนแรก คุณอาจจะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นจริงไม่จริง เพราะมันเป็นช่วงเช้า แต่ถ้าลองสังเกตตัวเองง่ายๆ ถ้าตอนเช้าคุณรู้สึกดีกับตัวเองอะ ทั้งวันมันจะดีทั้งวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มรู้สึกไม่ดีละ มันจะไม่ดีทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้จะทำให้คุณใจฟูก็คือว่า คุณก้าวออกมาจากความไม่มั่นใจแล้วนะ คุณก้าวออกมาจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคได้อย่างแน่นอนแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆก้าวไป สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคต่อมาก็คือว่าข้างในของคุณนั่นแหละ ที่คุณจะต้องเอาชนะให้ได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเอาชนะ แต่มันเป็นการรับรู้และยอมรับและไปต่อนะคะ รวมถึงความมั่นคงบางอย่างเกี่ยวกับอาชีพ เกี่ยวกับอารมณ์ของคุณ มันจะดีขึ้นตามลำดับ คุณจะได้ไปเที่ยวบ้าง ไปพักผ่อนบ้าง ไปอยู่กับคนที่คุณรัก ไปใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรู้สึกดี รวมถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเด็ดขาดเกิดขึ้นกับคน Random นี้คือ เดทประกบด้วย The World กดกระดิ่ง พูดได้แค่ว่า โลกของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใบเนี้ย ตอนแรกตามองเป็น The Wheel of Fortune ด้วย ก็มองแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะคือนาฬิกา แล้วมาผสมกันว่าโลกของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ลองสังเกตเวลาที่คุณต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง แล้วคุณเจอตัวเลข หรือคุณเจอคำตอบ มันเรียกว่า synchronize หรือ coherent ก็คือการสอดคล้องของจักรวาล เมื่อคุณถามคุณจะได้คำตอบ แต่คุณรับเป็นไหมอันนี้อีกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะจบลง ตารู้สึกว่ามันคือความไม่มั่นใจในตัวเองของคุณบางอย่าง มันคืออารมณ์ของคุณที่คุณค่อนข้างอ่อนไหว คุณจะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น แล้วกลับมาเปลี่ยนแปลง ตัวของตัวเองให้ดีกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันคุณไม่ดีนะ คุณดีค่ะ แต่คุณจะดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณไม่หยุดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของคุณตัวของคุณเองหรือปรับจูนนั่นเองนะคะ ใบนี้สวยมาก เปลี่ยนแปลง ดีขึ้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง 12 ราศีด้วย ทุกๆคนเลยที่มาดูมารับพลังงานนี้ ชีวิตของคุณจะจบ จาก สิ่งที่ ไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เชื่อ กลายเป็นความศรัทธาความเชื่อมั่นที่เต็มเปี่ยม ที่เริ่มจากตัวของคุณเองก่อน แน่นอนค่ะ นี่คือ The World ของคุณ นี่คือโลกของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณควรได้รับ ไพ่ยานโลกอยากบอกว่าอะไร ตารู้สึกว่าคุณมีคนที่ปกป้องดูแลอยู่เสมอ คุณอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง เนี่ยมีการบริหาร มีการจัดการใหม่เกี่ยวกับเรื่องระบบของความคิดของตัวเองก็ได้ หรือเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ หรือสิ่งที่คุณจะทำไปในอนาคตภายภาคหน้า คุณอาจจะมีการทำบุญอยู่ตลอดอยู่แล้ว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี คราวนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอหรือคุณยังอยู่ในจุดที่ ไม่ควรค่ากับอะไรสักอย่างพอ ไอ้เรื่องนี้สำคัญจริงๆนะทุกคน ถ้าเราจะฝึกเป็นคนที่รับพร เป็นคนที่รับสิ่งดีๆ คุณจะต้องเห็นให้ได้ว่าตัวของคุณเองนั้นสมควรได้รับคุณถึงจะได้รับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับ ไม่ว่าคุณจะขออะไรไป มันเป็นเพราะว่าคุณบล็อกไม่ให้มันเข้ามา ไม่ใช่ใดๆคนอื่นเลย แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สมควรได้รับ คุณจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เช่น ฉันสมควรได้รับพรที่ฉันขอ แต่ฉันไม่สมควรที่จะได้รับของที่คนอื่นมาให้ มันคือเรื่องเดียวกัน เรื่องนี้ตาสังเกตว่าหลายๆคนอาจจะยังติดอยู่ มีความเกรงใจอยู่ เพราะฉะนั้นรับมาเลย เขาไม่ได้เสียอะไรทุกคน คุณน่ะรับมาเลย แล้วอย่างที่บอกนะคะ เปิดด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จบด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องดูแลคุณอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ มาดูกันไพ่ออราเคิลสำรับสุดท้ายจ้ะ เซอร์ไพรส์ ปลดปล่อยความคาดหวังของคุณและเปิดรับความเซอร์ไพรส์บางอย่าง ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่คุณปลดปล่อยได้อย่างที่ตาบอกเมื่อก่อนหน้านี้ แล้วคุณไม่คาดหวังอะ สิ่งดีๆอะ มันเหมือนคุณเปิดท่อ ดึงดูดอะ ปลดปล่อยสิ่งที่บล็อกอยู่ แล้วก็มันจะมีแต่เรื่องราวที่ทำให้คุณประหลาดใจอะในชีวิตแน่นอนนะคะ คราวนี้ยอมจำนนใบนี้หมายความว่า คุณจะต้องหยุดพยายามที่จะควบคุมชีวิตตัวเอง ปล่อยไหลไปบ้าง เพราะว่าการที่คุณควบคุมมันต้องเป็นทางนี้ มันต้องเป็นทางนั้น มันคือการขัดขวางการทำงานของ Divine Timing หรือการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนั่นเองค่ะ แล้วใบนี้คือ Choice กังวลให้น้อยลงเกี่ยวกับการเลือกที่ถูกต้อง และกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับมือกับผลลัพธ์ใดๆ อ๋อ คือให้วางความถูกผิดลง แล้วก็ ให้คุณไปโฟกัสว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรอ่ะ อย่าไปแบ่งว่ามันดีหรือไม่ดี แต่คุณจะแข็งแกร่งพอเมื่อคุณเจอเรื่องราวนั้นๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีนั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิลใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ